ใช้เวลาเตรียมงานกันนานถึง 6 เดือนนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ วันที่รอคอยกับงานฉลองมงคลสมรสนะคะ ของคุณแพนเค้ก เขมนิจแล้วก็พี่หมี ซึ่งทั้งคู่เนี่ยบอกว่างานวันนี้นะคะ เนรมิตขึ้นมาจากหน้าที่การงานของทั้งคู่ค่ะ ทั้งพิธีการลอดซุ้มกระบี่นะคะ แล้วก็การแสดงที่ทั้งคู่นั้นเตรียมไว้ ในงานเนี่ยยังมีการจัดเป็นทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยเคยไปเที่ยวด้วยกัน 2 คน แล้วก็ประทับใจ จึงอยากยกมาไว้ในงานค่ะ ทั้งยังจัดเต็มเลยนะคะ ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย 5 ชุดกันไปเลยค่ะ
5 ชุด
เหมือนกันแหละครับ <laughs> แต่เหนื่อยไหมผมมันเหนื่อยกว่าเขา
แต่รอบนี้เราจะมี sequence ของแต่ละชุดที่จะคนละแบบกับคราวที่แล้วคราวที่แล้วมันคือทีเดียวแต่เราจัดเวลาแต่รอบนี้คือแต่ละ sequence ก็จะเป็นแต่ละชุดค่ะ
ก็คือยังคงเป็นดีไซเนอร์ไทย
ใช่ค่ะก็เป็นพี่ๆดีไซเนอร์ไทยที่เรามีโอกาสได้ทำงานกันแต่ละชุดเราก็พยายามเลือกให้เหมาะกับ sequence ที่เราลงอะไรเงี้ยค่ะอย่างตอนนี้แถลงข่าวลงเรือ touristing อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างมีตอนถ่ายรูปหน้า backdrop ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดของโพเอม
เข้าไปข้างในก็จะเป็นชุดของพี่ๆ
พี่หมีจะใส่ชุดราตรีสโมสรค่ะแล้วแพนจะใส่ชุดของอาซาวาแล้วก็จะมีแฟนโชว์ของพี่คณาพจน์แล้วก็จะมีปฏิญญาที่เป็นในช่วงดนตรีในช่วงหลังอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เน้นเหมือนเป็นความสนุกเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นกับครอบครัวกับหลานๆน้องๆลูกเพื่อน
ลูกเพื่อน
เพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนเป็นแบบ เป็นคนรักกันที่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยกัน ใช่จริงๆเราก็มีการแบบคือดูแลตัวเองกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะมีแล้วก็มีไปทำตาสองชั้นมานิดนึงค่ะก่อนที่จะมาเป็นจัดงานแต่งงานครั้งนี้ใจแอบกังวลมากว่าคุณหมอคะแล้วจะทันหรือเปล่าเดี๋ยวแบบเวลาเป็นอีกหลักเดือนจะแบบถึงเวลาอะไรเงี้ยแต่เราก็เลยบอกว่าคุณหมอบอกสบายมากแล้วก็ มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเหมือนกันในเรื่องนี้เนาะพี่หมีเองก็ ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันเพราะว่า มันเหมือนเราไม่เคยอ่ะเนาะแล้วพี่หมีก็ยังแบบโอเคใช่ไหมจะโอเคเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำไปทุกอย่างมันไม่เหมือนอย่างที่คิดอะค่ะมันเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆแล้วมันก็ happy มากคือจริงๆแพนอะตาไม่เท่ากันมาตลอดถ้าเกิดคนสังเกตคือแพนก็จะติดสติ๊กเกอร์บ้างตาชั้นก็จะไม่เท่ากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คราวนี้พอดูปุ๊บคุณหมอบอกว่าเอานิดนึงนิดเดียวแพนบอกว่าคุณหมอขอธรรมชาติสุดๆที่ยังเป็นตาเราเนาะก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นแต่มีข้อหนึ่งที่พี่หมีบอกว่าทำไมนะห้ามทำไมนะคะ
ก็ ต้องฮะ
หมายถึงเวลาทำเสร็จแล้วอะแพนชอบทำตา
อ๋อไม่คือทำเสร็จแล้วแล้วตาจะดูตาโตขึ้นแล้วก็บางทีก็จะดูดุขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเราเดินเดินเฉยๆทำไมโดนดุแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าไม่ใช่นี่หน้านิ่งๆปกตินะ <laughs> ปกติไม่ได้มีอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องแบบโอเคทำตาซอฟไว้นิดนึง
มีคนเขาบอกว่าเชื่อฟังภรรยาแล้วจะเจริญ
เอาอย่างนี้บอกว่าครบรสดีกว่าอย่าฟังฝ่ายเดียวเนาะเอาบอกไปว่าครบรสแล้วกัน <laughs> แต่ว่ามันก็จริงๆมันก็เหมือนเดิมจากที่เรารู้จักกันมาอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ความเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็การพูดคุยการอธิบายบางครั้งมีแข็งข้อบ้างในบางเรื่องที่ต้องแบบพูดคุยให้เข้าใจไงใช่ป่ะ
มันเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก
ก็เพื่อเราก็อยากให้มันมีอะไรดีๆในทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าบางครั้งอ่ะต้องเรียกว่าบางครั้งจะโดนคำพูดกลับมาว่าขอใช้สิทธิ์ความเป็นภรรยา แล้วเราก็จะแบบฮะ ขนาดนี้เลยเหรอ
บอกขอพูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็จะแบบไม่อยากให้เรื่องมันจบหรือผ่านไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากคุยให้จบให้เข้าใจแล้วก็ ไม่ควรจะต้องเสียเวลากับเรื่องที่มันทำให้เรา ไม่สบายใจนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหมือนพอเปลี่ยนสถานะความรู้สึกเราจะเปลี่ยนพอความรู้สึกเราเปลี่ยนเราก็เลยรู้สึกว่าเรา บางครั้งเราต้องรีบกลับนะบางครั้งเราจะ เลื่อยเปื่อยกลับช้าหรือไม่กลับไม่ได้แล้วเราต้องรีบกลับแล้วเพราะเรามีคนที่เขารอเราอยู่ละ
หรือตัดสินใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกพี่หมี
ทำคนเดียวไม่ได้ละ
ไม่ได้คิดคนเดียวนะนี่มีอยู่ข้างๆด้วยช่วยหันมาถามนิดนึง
คำนี้แหละที่บอกว่านี่ขอใช้สิทธิ์ความเป็นภรรยานะ
<laughs> หันมาถามนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะช่วยไม่ได้มากแต่ว่า ก็ยังไม่ได้อยู่ไม่ได้คิดคนเดียว
อาจจะต้องขอ สักพักเนาะทำงานกันก่อนแล้วก็ใช้ชีวิต
ใช่ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นของชีวิตคู่อีกสัก
เหมือนยังอยากทำงานอยากเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ยังไม่ได้เที่ยวอะไรมากมาย
ค่ะ
มีแผนไว้ไหมคะอีกสักประมาณ
ยังเลยนะครับยังไม่ได้มีกำหนดยังอยากเที่ยวกันอยู่
แต่ก็ ยังอยากเที่ยวแต่ก็อาจจะมีแผนอื่นๆในการแบบเตรียมตัวฝากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องของปีหน้าก็คงเตรียมเพราะว่าก็จะมีคำหลายๆคำแนะนำให้เราได้ลองคิดลองตัดสินใจดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
step ต่อไป
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ